แอนนี่ไม่ได้เป็นแบบนี้มาตลอดมีช่วงเวลาที่เธอเคยเป็นภรรยาที่ซื่อสัตย์เป็นแม่ที่รัก และเอาใจใส่ และเป็นผู้หญิง ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาเธอกับบรูซได้สร้างบ้านที่เรียบง่ายแต่มีความสุขขึ้นมาลูซียอเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของพวกเขาและเธอได้รับความรักอย่างเต็มเปี่ยมบรูซทำงานหนักที่บริษัทก่อสร้างเพื่อให้ครอบครัวมีทุกอย่างที่ต้องการ ในขณะที่แอนนี่อยู่บ้านดูแลลูกสาวชีวิตอาจจะไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็มั่นคงจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุบรูซกำลังทำงานอยู่บนอาคารสูงเมื่อนั่งร้านถล่มลงมาเขาร่วงลงมาจากชั้นที่สิบสองเสียชีวิตทันทีความตกใจนั้นทำลายโลกทั้งใบของแอนนี่ในพริบตาเดียว เมื่อลูเซียอายุครบสิบหกปีแอนนี่ก็ดื่มเหล้าทุกวันแต่ต่างจากแม่ของเธอลูเซียไม่ยอมให้ความเศร้าทำลายเธอตรงกันข้ามเธอกลายเป็นคนที่รับผิดชอบในขณะที่แอนนี่ดื่มจนลืมตัวแอนนี่หยุดทำหน้าที่แม่อย่างสิ้นเชิงหยุดทำอาหารหยุดทำความสะอาดและหยุดถามลูเซียว่าเป็นอย่างไรบ้างสิ่งเดียวที่เธอสนใจคือการเมายาเมาเหล้าและหาความสุขชั่วคราว ลูเซียกลับบ้านมาเจอผู้ชายแปลกหน้าในบ้านคนที่จ้องมองเธอนานเกินไปที่ยิ้มเยาะเวลาเดินผ่านเธอเกลียดพวกเขาเธอเกลียดวิธีที่แม่ของเธอแต่งตัวโป๊เดินไปเดินมาเหมือนวัยรุ่นที่กำลังปาร์ตี้ไม่รู้จบเธอเกลียดที่แอนนี่เมินเฉยต่อเธอราวกับว่าเธอเป็นแค่เฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งในบ้าน แอนนี่กลับมาถึงบ้านตอนตีสามด้วยกลิ่นเหล้าคลุ้งเครื่องสำอางและเธอชุดเดรสที่ใส่ แทบจะไม่ปกปิดร่างกายลูเซียนั่งรออยู่ทั้งคืนความวิตกกังวลกัดกินอยู่ในท้องของเธอ แม่ไปไหนมาลูเซียถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นสะท้าน แอนนี่กลอกตาไปเที่ยวมา ไปกับใคร แอนนี่โบกมืออย่างไม่ใส่ใจสำคัญด้วยหรือ สำคัญสิเสียงของลูเซียสั่นเครือแม่เป็นแม่ของหนูแม่ควรจะใส่ใจหนูแม่ควรจะ แอนนี่ถอนหายใจเสียงดังโอ้พระเจ้าลูเซียหยุดเถอะแม่ไม่ต้องการคำสอนจากเด็กอย่างเธอ มือของลูเซียกำแน่นจนสั่นหนูไม่ใช่เด็กอีกแล้วแม่หนูต้องโตเป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่วันที่พ่อเสียเพราะแม่เลือกที่จะไม่เป็นแม่อีกต่อไป แม็กซ์เซบาสเตียนและวอลเตอร์เข้ามาในชีวิตของแอนนี่ในช่วงเวลาเดียวกัน แม็กเป็นชายรูปร่างสูงผอมตาสีฟ้าเย็นชาและมีรอยยิ้ม ที่ไม่เคยส่งไปถึงดวงตาเขาเป็นหัวโจกคอยผลักดันให้ทุกอย่างไปไกลกว่าเดิมท้าทายขีดจำกัดอยู่เสมอ เซบาสเตียนเป็นคนเงียบขรึมคอยสังเกตการเขาไม่ค่อยพูดแต่เมื่อพูดคำพูดของเขามักเต็มไปด้วยความโหดร้าย วอลเตอร์เป็นคนบ้าระห่ำเมาอยู่ตลอดเวลาเสพยาไม่หยุดและพร้อมจะทำทุกอย่างที่แม็กนำทาง พวกเขาเจอแอนนี่ที่ไนท์คลับเธออยู่ในสภาพเมามายพูดจาไม่ชัด และเต้นราวกับว่าเธอย้อนกลับไปเป็นวัยยี่สิบอีกครั้งแม็กซื้อเครื่องดื่มให้เธอเรื่องราวต่อจากนั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและก่อนที่คืนนั้นจะจบลงชายทั้งสามคนก็พาเธอกลับบ้านแอนนี่ไม่สนใจเลยว่าพวกเขาทั้งสามมีส่วนร่วมกับเธอในเวลาเดียวกันเธอคิดว่ามันน่าตื่นเต้นเร้าใจเป็นการท้าทายขอบเขตชีวิตและพวกเขาก็กระตุ้นให้เธอทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุด พวกเขาสนับสนุนให้เธอลองยาแรงขึ้นพวกเขาหัวเราะเวลาที่เธอละเลยลูเซียพวกเขากระซิบคำพูดดำมืดเข้าหูเธอปลุกฝังความคิดบิดเบี้ยวลงไปและเธอก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้น ลูเซียรู้ตั้งแต่แรกเห็นว่าพวกเขาอันตรายเธอเห็นจากสายตาที่พวกเขามองเธอจากรอยยิ้มเยาะของแม็กตอนที่เขาพูดว่าโอ้เธอคือลูกสาวของแอนนี่สินะ เธอสวยยิ่งกว่าที่แม่เธอเล่าอีกแอนนี่หัวเราะเหมือนเป็นเรื่องตลกแต่ลูเซียรู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องตลก หลังจากนั้นเธอเริ่มล็อกประตูห้องนอนทุกคืนเธอเริ่มพกมีดพกเล็กติดตัวไว้ตลอดเวลาเผื่อเกิดอะไรขึ้น เพราะลึกๆแล้วเธอรู้ดีว่ามันเป็นแค่เรื่องของเวลาก่อนที่พวกเขาจะข้ามเส้นที่ไม่ควรข้าม มันเริ่มจากการพูดคุยหนึ่งในบทสนทนายามดึกที่เต็มไปด้วยยาเสพติดและแอลกอฮอล์ที่แอนนี่กับแฟนหนุ่มของเธอมักจะถลำลึก พวกเขาทั้งสี่นั่งกระจายตัวอยู่ในห้องนั่งเล่นบนโซฟาและพื้นควันบุหรี่ลอยคลุ้งในอากาศขวดเหล้ากลิ้งอยู่ที่เท้าของพวกเขาแอนนี่ดวงตาเหม่อลอยศีรษะพิงพนักโซฟาหัวเราะคิกคักกับบางอย่างที่วอลเตอร์เพิ่งพูด แม็กที่นั่งอยู่ข้างๆเธอสูบบุหรี่ยาวๆและพ่นควันออกมาอย่างช้าๆก่อนจะหันไปหาเซบาสเตียนด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ นายรู้ไหมแม็กพูดเสียงช้าและหนักแน่น พวกเราลองมาทุกอย่างแล้วนะทุกจินตนาการทุกเกมบ้าๆเซบาสเตียนยิ้มมุมปากแล้วไงต่อ แม็กโน้มตัวเข้าไปใกล้ลดเสียงลงเล็กน้อยจนฟังดูเป็นความลับ ถ้าเราลองอะไรที่ต่างออกไปล่ะแม็กพูดถ้าแอนนี่แบ่งลูเซียให้พวกเราบ้างล่ะ ห้องทั้งห้องเงียบลงทันทีวอลเตอร์กระพริบตาปริบๆจิตใจที่เมามายของเขาพยายามประมวลผลสิ่งที่ได้ยินเซบาสเตียนเอียงคอเล็กน้อยแสดงความสนใจแต่ยังรอปฏิกิริยา แอนนี่ดูเหมือนจะได้สติขึ้นมาชั่วขณะเธอขมวดคิ้วมองไปที่แม็กอะไรนะ แม็กยิ้มกว้างโอ้มาเถอะเขาพูดเธอก็บอกอยู่ตลอดไม่ใช่หรือว่าลูเซียโตเป็นสาวแล้วเธออายุสิบแปดแล้วนะเป็นผู้หญิงเต็มตัว เซบาสเตียนหัวเราะเยาะเบาๆเธอมีหน้าตาสวยเหมือนแม่ของเธอด้วยนะ แอนนี่นิ่งไปนิ้วของเธอเกร็งแน่นรอบแก้วเหล้าฉันไม่รู้สิแม็กนั่นมันลูกสาวฉันนะ แม็กโอบแขนรอบไหล่ของเธอดึงเธอเข้ามาใกล้ มันก็แค่ความคิดนะที่รักแม็กพูดเราก็แบ่งปันทุกอย่างกันอยู่แล้วนี่ใช่ไหมอีกอย่าง มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรที่เธอไม่ชอบนี่ แอนนี่กลืนน้ำลายอย่างยากลำบากจิตใจของเธอมัวหมองด้วยฤทธิ์ยาและแอลกอฮอล์ส่วนหนึ่งในใจเธอลึกลงไปและถูกฝังกลบมานานแล้วรู้สึกขยะแขยงแต่ส่วนอีกด้านหนึ่ง ซึ่งเป็นส่วนที่จมอยู่ในห้วงของการเสพติดการปล่อยตัวไปกับความบ้าคลั่งและการพยายามเอาใจผู้ชายที่ทำให้เธอรู้สึกสนุกสนานมันกลับ ลังเล ลองนึกภาพดูสิแอนนี่วอลเตอร์หัวเราะมันคงจะเร้าใจไม่ใช่เล่นไม่มีใครกล้าทำแบบนี้แน่ๆใช่เซบาสเตียนเสริมเธอชอบการท้าทายขอบเขตไม่ใช่เหรอนี่แหละคือบททดสอบที่แท้จริง แอนนี่เลียริมฝีปากความไม่แน่ใจแสดงออกมาในแววตาแม็กจูบที่คอของเธอเบาๆคิดดูนะ และเธอก็คิดถึงมันไปหลายวันหลังจากนั้น แอนนี่พยายามผลักไสมันออกไปจากหัวบอกกับตัวเองว่ามันผิดลูเซียคือลูกสาวของเธอเป็นคนเดียวในโลกที่ยังเรียกเธอว่าแม่ด้วยความหมายที่แท้จริง แต่แล้วแม็กก็กระซิบข้างหูเธอเซบาสเตียนก็ยิ้มเยาะใส่เธอเหมือนรู้ทันวอลเตอร์ก็อย่าเล่นอย่างสนุกสนานและทีละนิดความคิดนั้นก็ดูไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไป เธออายุสิบแปดแล้วแอนนี่บอกกับตัวเองยังไงเธอก็ต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้อยู่ดีเธอเป็นคนเคร่งเกินไปมาตลอด ข้ออ้างต่างๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆบดบังสัญชาตญาณความเป็นแม่ที่ยังเหลืออยู่ในตัวเธอ และแล้วคืนนั้นก็มาถึง มันเป็นเวลาหลังเที่ยงคืนเมื่อลูเซียสะดุ้งตื่นจากเสียงประตูห้องนอนที่ค่อยๆเปิดออก ในห้องของเธอมืดสนิทแต่แสงจากทางเดินที่สลัวๆทำให้เธอเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงประตู แม่ลูเซียพูดเสียงงัวเงียยังไม่ตื่นเต็มที่ แอนนี่เดินเข้ามาในห้องปิดประตูตามหลังบาบู เธอพูดเสียงนุ่มเรียกชื่อเล่นที่เคยใช้เรียกลูกสาวเมื่อตอนเด็กๆตื่นเถอะที่รัก ลูเซียลุกขึ้นนั่งขยี้ตาเบาๆแต่เธอรู้สึกแปลกๆเสียงของแอนนี่ไม่เหมือนเดิมมันหวานเกินไปบังคับเกินไป มีอะไรหรือเธอถาม แอนนี่นั่งลงที่ขอบเตียงลูบผมของลูเซียเบาๆแม่อยากคุยกับลูกเรื่องบางอย่าง ลูเซียรู้สึกท้องไส้ปั่นป่วนตอนนี้ แอนนี่พยักหน้าลูกอายุสิบแปดแล้วนะที่รักลูกเป็นผู้ใหญ่แล้ว ลูเซียกระพริบตาปริบๆค่ะ แอนนี่ถอนหายใจอย่างสั่นไหว มีบางอย่างเกี่ยวกับการเป็นผู้ใหญ่ที่แม่ไม่เคยสอนลูกจริงๆจังๆลูเซียขมวดคิ้วแม่กำลังพูดถึงอะไร ก่อนที่แอนนี่จะได้ตอบคำถามประตูห้องก็เปิดออกอีกครั้ง แม็กแล้วก็เซบาสเตียนจากนั้นวอลเตอร์ทั้งสามคนเดินเข้ามาในห้องดวงตาของพวกเขาเปล่งประกายด้วยบางสิ่งที่มืดมนและบิดเบี้ยว ลูเซียหายใจสะดุดเสียงของเธอแหลมคมทันทีที่รู้สึกถึงอันตราย แอนนี่เอื้อมมือไปจับมือของเธอบาบูอย่ากลัวเลย คืนนี้ลูกจะสนุกแน่ๆลูเซียนิ่งค้างอะไรนะ แม็กหัวเราะเบาๆแม่ของเธอให้อนุญาตเราแล้ว แล้วพวกเขาก็ขยับเข้ามา ชายสามคนพุ่งเข้าหาเธอพร้อมกัน ลูเซียกรีดร้องเธอดิ้นรนเตะต่อยอย่างบ้าคลั่งแต่พวกเขาแข็งแรงเกินไป มือใหญ่ๆจับข้อมือของเธอไว้กดเธอลงกับเตียง เสียงหัวเราะอันน่าขนลุกดังก้องทั่วห้อง และแอนนี่ก็แค่นั่งมองอยู่ตรงนั้น ลูเซียต่อสู้สุดชีวิตเธอกัดข่วนบิดตัวเตะทำทุกอย่างเพื่อหนีจากพวกเขา แต่น้ำหนักของร่างกายพวกเขากลิ่นแอลกอฮอล์ที่โชยออกจากลมหายใจเสียงหัวเราะที่ดังเหมือนกับว่านี่เป็นเรื่องตลกมันบีบคั้นจนแทบหายใจไม่ออก และนั่นเองที่เธอเห็นมัน มีดเล่มเล็กจากห้องครัววางลืมไว้บนโต๊ะข้างเตียงเธอเคยนำมันขึ้นมาเมื่อคืนก่อนหลังจากได้ยินเสียงแปลกๆข้างนอกคิดว่าอาจจะมี ผู้บุกรุก นิ้วมือของเธอกระตุกไปทางมัน เซบาสเตียนเอื้อมมือบีบคอของเธอผ่อนคลายหน่อยที่รัก แต่มือของลูเซียคว้ามีดไว้ได้เธอพุ่งเข้าใส่ คมมีดเสียบทะลุเข้าที่ลำคอของเซบาสเตียนและโลกก็ระเบิดเป็นความโกลาหล เซบาสเตียนสำลักดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความตกใจขณะที่เลือดไหลทะลักจากลำคอ แต่ลูเซียไม่หยุด เธอดึงมีดออกมาและฟาดฟันไม่ยั้งกรีดแทงใส่คนอื่น ฮ่าฮ่า แม็กถอยหลังกรีดร้องเมื่อใบมีดบาดเข้าที่แก้มของเขา วอลเตอร์เซมปฏิกิริยาที่ช้าเพราะฤทธิ์สุรา แต่ลูเซียยังคงเดินหน้าแทงฟันกรีดร้อง เธอไม่คิดเธอไม่ลังเล เมื่อทุกอย่างสงบลงชายทั้งสามนอนจมกองเลือดอยู่กับพื้นร่างกายกระตุกเลือดทะลักไหลออกไม่หยุด ลมหายใจของลูเซียหอบแรงมือของเธอเหนียวเหนอะไปด้วยความอุ่นของเลือด จากนั้นเธอหันไป แอนนี่ยังคงนั่งอยู่บนเตียงใบหน้าซีดเซียวปากอ้าออกเล็กน้อย ลูเซียจ้องมองเธอแม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นเธอกระซิบ ริมฝีปากของแอนนี่สั่นระริกแม่แม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นจริงๆหรือ เสียงของลูเซียสูงขึ้นสั่นเทาด้วยความโกรธ ดวงตาของแอนนี่เอ่อท่วมไปด้วยน้ำตาบาบูแม่เมาแม่ไม่ได้คิดอะไรเลย แม่สมควรตาย ลมหายใจของแอนนี่สะดุด อะไรนะ ลูเซียพุ่งเข้าใส่ คมมีดเสียบลึกเข้าไปที่ท้องของแอนนี่เธอสะอึกมือคว้าไปที่บาดแผล ลูเซียดึงมีดออกและแทงซ้ำแล้วซ้ำเล่า แอนนี่สำลักสะอื้นแม่ขอโทษเธอพึมพำเสียงแผ่วแม่ขอโทษจริงๆแต่ลูเซียไม่หยุดจนกระทั่งร่างของแอนนี่อ่อนแรงลงดวงตาแข็งทื่อจ้องมองไปที่ความว่างเปล่า แล้วความโกรธเกรี้ยวก็หายไปความจริงพุ่งกระแทกเข้ามาในหัวใจของเธอ ลูเซียเซถอยหลังมีดร่วงหลุดจากมือ เธอมองไปรอบๆร่างที่นอนกองกับพื้นเลือดที่สาดกระเซ็นทั่วห้องความสยดสยองที่เธอได้ทำลงไป และเธอก็เริ่มกรีดร้อง ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบเหลือเพียงแค่เสียงหายใจหอบกระชั้นของลูเซีย อากาศหนาหนักไปด้วยกลิ่นคาวเลือดกลิ่นที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน มันเคลือบอยู่บนมือของเธอเสื้อผ้าแม้แต่ใบหน้าของเธอ เธอก้มมองร่างของแม่ดวงตาที่ไร้ชีวิตจ้องมองเพดานริมฝีปากเผยอาออกเล็กน้อยราวกับหยุดอยู่ที่คำขอร้องสุดท้าย มือของเธอสั่นระริกเมื่อเธอก้าวถอยหลังสะดุดเข้ากับร่างของวอลเตอร์ที่นอนแน่นิ่ง เธอสะดุ้งพยายามคลานหนีร่างกายอ่อนแรงจิตใจหมุนเคว้ง ความจริงที่เธอได้ทำลงไปเริ่มซึมซับเข้าไปในสติของเธอ พวกเขาตายแล้ว ทุกคนแม็กเซบาสเตียนวอลเตอร์และแม่ของเธอ ช่วงเวลาเพียงชั่วขณะของความโกรธเกรี้ยวเปลี่ยนเธอไปเป็นบางสิ่งที่เธอไม่เคยรู้จัก เธอใช้เวลาหลายปีที่รู้สึกไร้อำนาจมองดูแม่จมดิ่งลงไปในหลุมของการเสพติดมองดูคนแปลกหน้าผ่านเข้ามาแล้วจากไป ชีวิตของเธอกลายเป็นเพียงเงาในโลกแห่งการทำลายตัวเองของแอนนี่ และตอนนี้มันจบลงแล้ว แต่น้ำหนักของการกระทำบดขยี้ลงบนหน้าอกของเธอ เธออยากจะกรีดร้องอยากจะร้องไห้อยากจะอาเจียนแต่ไม่มีสิ่งใดออกมาเลย นิ้วมือของเธอขยับเล็กน้อยยังคงเหนียวเหนอะไปด้วยเลือด มีดเล่มนั้นนอนนิ่งอยู่บนพื้นส่องประกายแวววาวใต้แสงสลัว เธอยังคงได้ยินเสียงกรีดร้องของพวกเขาดังก้องอยู่ในหูร่างของพวกเขาที่กระตุกเมื่อเธอแทงเสียงของเนื้อที่ฉีกขาดใต้คมมีด หัวเข่าของเธออ่อนแรงก่อนจะทรุดลงกับพื้น นี่ไม่ใช่สิ่งที่มันควรจะเป็น เป็นเวลานานราวกับชั่วกันที่เธอนั่งอยู่อย่างไร้การเคลื่อนไหว จิตใจว่างเปล่าจิตวิญญาณสูญสิ้น จนกระทั่งความเงียบถูกทำลาย เสียงไซเรนดังมาจากที่ไกล ฮ่าฮ่า มีใครสักคนคงได้ยินเสียงกรีดร้อง ลมหายใจของลูเซียสะดุดเธอหันไปมองทางประตู ความจริงกระแทกเข้ามาในความคิด เธอมีสองทางเลือก หนีหรืออยู่ต่อ นิ้วมือของเธอกระตุกไปทางมีดอีกครั้ง เธอจะทำความสะอาดมันได้ไหม เธอจะทำให้มันดูเหมือนการบุกรุกได้หรือเปล่า เธอจะหายไปในค่ำคืนนี้ทิ้งฝันร้ายนี้ไว้ข้างหลังได้หรือไม่ แต่เธอชุ่มไปด้วยเลือด ไม่มีทางซ่อนสิ่งนี้ได้ เธอนึกถึงพ่อของเธอ บรูซ ถ้าเขาอยู่ที่นี่เขาคงจะปกป้องเธอ ถ้าเขาอยู่ที่นี่สิ่งนี้คงไม่เกิดขึ้น แต่เขาไม่ได้อยู่ และตอนนี้เธอต้องเผชิญกับผลลัพธ์นี้เพียงลำพัง เธอกลืนน้ำลายที่ขมขื่นลงคอและบังคับตัวเองให้ลุกขึ้น ขาของเธอหนักราวกับตะกั่วเมื่อเธอเดินไปที่โต๊ะข้างเตียงที่ซึ่งโทรศัพท์ของเธอวางอยู่ นิ้วมือของเธอสั่นขณะที่กดเบอร์ เก้าร้อยสิบเอ็ด เมื่อเจ้าหน้าที่รับสาย ฉันฆ่าพวกเขา เธอกระซิบเสียงแผ่วเบา ปลายสายเงียบไปชั่วครู่ คุณผู้หญิงช่วยพูดอีกครั้งได้ไหม ลูเซียหลับตาลง ฉันฆ่าพวกเขาแม่ของฉัน แฟนของเธอ พวกเขาพยายามจะทำร้ายฉัน เสียงของเธอแตกพร่า ฉันต้องการความช่วยเหลือ เสียงของเจ้าหน้าที่ปลายสายสงบนิ่งเป็นมืออาชีพ อยู่ในสายไว้นะคะเจ้าหน้าที่กำลังไปที่นั่นคุณได้รับบาดเจ็บไหม ลูเซียก้มลงมองตัวเอง มีแต่เลือดแต่ไม่ใช่ของเธอ อ๋อไม่ค่ะ กรุณาอยู่ที่เดิมนะคะ เธอกดวางสายก่อนที่ปลายสายจะพูดอะไรต่อ และเธอก็รอ เสียงไซเรนดังใกล้เข้ามาแสงไฟสีแดงและน้ำเงินสาดส่องทั่วถนน ประตูหน้าถูกพังเปิดออก เจ้าหน้าที่บุกเข้ามาพร้อมกับอาวุธในมือ ลูเซียไม่ขัดขืน เธอยังคงนั่งอยู่บนพื้น ร่างกายไร้ความรู้สึกจิตใจล่องลอย วางอาวุธลง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งสั่งเสียงเข้ม เธอค่อยๆยกมือขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ฉันไม่มีมันแล้ว เจ้าหน้าที่เดินเข้ามาคว้าแขนของเธอบิดไปข้างหลัง เสียงคลิกของกุญแจมือเย็นเฉียบดังขึ้นรอบข้อมือของเธอ ร่างของเธอกระตุกเล็กน้อยเมื่อพวกเขายกร่างของเธอขึ้น เสื้อผ้าที่ชุ่มไปด้วยเลือดติดหนึบอยู่กับผิวของเธอ เจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาตรวจสอบเธออย่างรวดเร็ว คุณได้รับบาดเจ็บไหม ลูเซียส่ายหน้า ไม่ค่ะ เจ้าหน้าที่เดินผ่านเธอไป เสียงรองเท้าของพวกเขาย่ำไปบนพรมที่ชุ่มไปด้วยเลือด เธอได้ยินเสียงใครบางคนสบทแผ่วเบา พระเจ้านี่มันเหมือนโรงฆ่าสัตว์ชัดๆ ทีมแพทย์มาถึงไม่นานหลังจากนั้น ลูเซียยืนนิ่งศีรษะของเธอก้มลง ขณะที่พวกเขาประกาศการเสียชีวิตของทุกคนในที่เกิดเหตุ แอนนี่ แม็กซิมัม เซบาสเตียน วอลเตอร์ ร่างของพวกเขาถูกบรรจุในถุงสีดำทีละคนทีละคน เจ้าหน้าที่พาลูเซียออกไปข้างนอก ผลักเธอเข้าไปในเบาะหลังของรถตำรวจ เบาะหนังเย็นเฉียบกดลงบนผิวของเธอตรงจุดที่เสื้อของเธอขาดวิ่น เมื่อประตูปิดลงเธอมองเห็นเพื่อนบ้านที่มารวมตัวกันด้านนอก ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความสยดสยองและความสงสัย มิสซิสริกหญิงชราเพื่อนบ้านข้างๆกำเสื้อคลุมของเธอแน่น มิสเตอร์อีแวนชายที่เคยช่วยซ่อมรั้วให้พวกเขาส่ายหัวอย่างไม่เชื่อสายตา บรรยากาศถูกเติมเต็มด้วยความเงียบงันและความหนาวเหน็บ เธออาศัยอยู่ในย่านนี้มาตลอดชีวิตและตอนนี้เธอจะไม่มีวันได้เหยียบเข้ามาที่นี่อีก ข่าวแพร่สะพัดอย่างรวดเร็ว เด็กสาววัยรุ่นฆ่าแม่และผู้ชายสามคนอย่างโหดเหี้ยม เป็นการป้องกันตัวหรือฆาตกรรมเลือดเย็น อัยการพยายามวาดภาพลูเซียให้เป็นเหมือนระเบิดเวลาที่รอวันระเบิด เด็กสาวที่สะสมความโกรธแค้นต่อแม่มานานหลายปี พวกเขาโต้แย้งว่าเธอได้วางแผนฆาตกรรมเหล่านั้น เธอสามารถหนีได้ เธอไม่จำเป็นต้องฆ่าทุกคน แต่ฝ่ายจำเลยกลับบอกเล่าเรื่องราวที่ต่างออกไป ลูเซียเป็นเหยื่อ เด็กสาวที่ถูกหักหลังอย่างโหดร้ายที่สุด โดยคนที่ควรจะปกป้องเธอ ทนายของเธอเล่าถึงการถูกทอดทิ้งเป็นเวลาหลายปี การเสพติดของแอนนี่ที่รุนแรงขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า การทารุณกรรมที่หมักหมมอยู่ใต้พื้นผิวมาโดยตลอด และในคืนสุดท้าย พวกเขาเปิดเสียงบันทึกการโทร เก้าร้อยสิบเอ็ด คณะลูกขุนได้ยินเสียงของลูเซีย เสียงที่แตกสลายสารภาพความผิดของเธอ ไม่ใช่ในฐานะฆาตกร แต่เป็นเด็กสาวที่แหลกสลาย ที่ต้องสู้เพื่อเอาชีวิตรอด นักจิตวิทยาขึ้นให้การเกี่ยวกับผลกระทบจากบาดแผลทางใจ และวิธีที่สมองตอบสนองต่อความเครียดรุนแรง คณะลูกขุนใช้เวลาพิจารณาเป็นเวลาสามวัน เมื่อพวกเขากลับมาบรรยากาศในห้องพิจารณาคดีเงียบสงัด ผู้พิพากษามองไปที่ลูเซียแล้ว หันไปทางหัวหน้าคณะลูกขุน คำตัดสิน การฆ่าคนโดยไม่เจตนาไม่ใช่การฆาตกรรม ผู้พิพากษาตัดสินให้เธอรับโทษสิบปีในสถานกักกันเยาวชน โดยมีโอกาสพิจารณาทัณฑ์บนหลังจากห้าปี บางคนมองว่าเป็นโทษที่เบาเกินไป บางคนมองว่านี่คือความยุติธรรม แต่ลูเซียไม่เรียกมันว่าอะไรเลย การอยู่ในเรือนจำไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ยังดีกว่าการอยู่ที่บ้าน เป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอที่มีระเบียบ เธอมีการจัดการที่ชัดเจน เธอเก็บตัวไม่ยุ่งกับใครทำตามที่ได้รับคำสั่ง ในยามค่ำคืนเธอฝันถึงพ่อของเธอ บางครั้งเธอฝันถึงแม่ของเธอด้วย ในความฝันเหล่านั้นแอนนี่ไม่ใช่ปีศาจ เธอเป็นเหมือนที่เคยเป็นก่อนที่ยาเสพติดจะเข้ามา ก่อนผู้ชายพวกนั้นก่อนที่ทุกอย่างจะพังทลาย และทุกครั้งที่ลูเซียตื่นขึ้นมา น้ำตาจะเอ่อล้นดวงตาของเธอ หลายปีผ่านไปเธอได้รับการทัณฑ์บนเมื่ออายุ ยี่สิบสาม ปี เมื่อก้าวออกจากประตูเรือนจำ โลกภายนอกดูแปลกตาไปสำหรับเธอ ท้องฟ้ากว้างใหญ่ไพศาลอยู่เหนือศีรษะ สีฟ้าที่เธอแทบจะลืมเลือนไป แสงแดดจ้าเกินไปอากาศสดชื่นเกินกว่าที่เธอจำได้ เสียงการจราจรเสียงนกและเสียงหัวเราะจากที่ไกล ฮ่าฮ่า มันเป็นเสียงที่ดังเกินไป ราวกับว่ามันกำลังบุกรุกความเงียบของเธอ เธอใช้เวลาห้าปีในสถานกักกัน ห้าปีที่เวลาหยุดนิ่งอยู่ในกำแพงเย็นเยียบของสถานกักกันเยาวชน ในขณะที่โลกภายนอกยังคงเดินต่อไป เสื้อผ้าที่เธอสวมใส่เป็นชุดที่ได้รับจากการบริจาคขององค์กรการกุศลในเรือนจำ กางเกงยีนธรรมดาธรรมดากับเสื้อยืดที่ไม่ค่อยพอดีตัว เธอไม่มีบ้านให้กลับไป ไม่มีครอบครัว ไม่มีใครรอคอยเธออยู่ แม่ของเธอจากไปแล้ว และพ่อของเธอก็จากไปนานก่อนหน้านั้น เธออยู่เพียงลำพัง นักสังคมสงเคราะห์ของเรือนจำพยายามช่วยเหลือเธอ จัดการหาบ้านพักชั่วคราวให้เธออยู่จนกว่าจะตั้งหลักได้ แต่ลูเซียรู้ดีกว่า เธอไม่เชื่อในการเริ่มต้นใหม่ สังคมไม่เคยลืม เธอไม่ใช่แค่อดีตนักโทษที่ได้รับโอกาสครั้งที่สอง เธอคือเด็กสาวที่ฆ่าแม่และผู้ชายสามคน โลกนี้รู้เรื่องของเธอ เรื่องราวของเธอถูกขยายความซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถูกวิเคราะห์ ถูกถกเถียง ทุกบทความข่าว ทุกรายการทอล์กโชว์ ทุกสารคดี ต่างวาดภาพเธอออกมาในมุมที่แตกต่างกันไป บางคนมองว่าเธอเป็นปีศาจ บางคนเห็นเธอเป็นเหยื่อที่น่าสงสาร บางคนมองว่าเป็นบทเรียนที่ต้องจำไว้ แต่ไม่มีใครเห็นเธอในแบบที่เธอเป็นจริง ฮ่าฮ่า ในช่วงไม่กี่เดือนแรกหลังจากที่เธอได้รับการปล่อยตัว ลูเซียแทบจะไม่พูดกับใครเลย บ้านพักชั่วคราวมอบเตียงให้เธอ แต่ไม่ได้ลบล้างฝันร้ายที่ตามมาหลอกหลอนทุกค่ำคืน ทุกคืนเธอยังคงเห็นใบหน้าของพวกเขา แม็กเซบาสเตียน วอลเตอร์ หัวเราะเมามายดวงตาพร่าเลือน ด้วยความกระหายที่บิดเบี้ยว จากนั้นเสียงกรีดร้องเลือดมีดในมือของเธอ และที่เจ็บปวดที่สุด แอนนี่ ไม่ใช่แม่ที่เธอฆ่าแต่เป็นแม่ที่เธอเคยรัก แม่ที่เคยถักเปียให้เธอ แม่ที่เคยห่มผ้าให้เธอก่อนนอน แม่ที่เคยบอกว่าเธอเป็นนางฟ้าตัวน้อยของแม่ แม่คนนั้นได้จากไปนานแล้ว แต่บางครั้งในความฝันของเธอแม่ก็ยังปรากฏตัวอยู่ ลูเซียจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับร่างกายสั่นสะท้าน เหงื่อชุ่มไปทั้งตัวนิ้วมือกำผ้าปูที่นอนแน่น เหมือนกับว่ายังถือมีดอยู่ในมือ เธอบอกกับตัวเองว่า วิญญาณของแอนนี่ไม่ได้มีอยู่จริง แต่ความรู้สึกผิดมีอยู่จริง เธอฆ่าแม่ของตัวเองไม่ว่าเหตุผลจะฟังดูชอบธรรมหรือไม่ก็ตาม ไม่ว่าแอนนี่จะทรยศเธอมากแค่ไหน ความจริงนั้นจะไม่มีวันลบเลือนไปได้ การหางานทำแทบเป็นไปไม่ได้เลย แม้ว่าเธอจะชดใช้กรรมแล้วแต่ผู้คนก็ยังซุบซิบกันเมื่อจำหน้าเธอได้ นายจ้างแค่เห็นชื่อของเธอก็ส่ายหัว ไม่เหมาะกับตำแหน่งนี้ เรากำลังมองหาคนที่มีประสบการณ์ที่ต่างออกไป เราจะติดต่อกลับไป แต่พวกเขาไม่เคยติดต่อกลับมา เธอลองเปลี่ยนชื่อของตัวเอง แต่ก็ไม่มีความหมาย ยังมีคนจำใบหน้าของเธอได้เสมอ อินเทอร์เน็ตไม่เคยลืมและผู้คนก็เช่นกัน เธอคือเด็กสาวคนนั้น คนที่ทำสิ่งที่ไม่อาจให้อภัยได้ หลังจากถูกปฏิเสธนับครั้งไม่ถ้วน สุดท้ายเธอก็ยอมรับงานเดียวที่หาได้ งานทำความสะอาดกะกลางคืนในร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่ง มันอาจจะไม่ใช่งานที่ดีนัก แต่มันก็พอจ่ายค่าห้องเช่าราคาถูก เมื่อเธอได้รับอนุญาตให้ออกจากบ้านพักชั่วคราว บางวันเธอแทบจะไม่มีอะไรจะกินนอกจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป บางวันเธอสงสัยว่าเธอได้ออกมาจากเรือนจำจริงๆหรือไม่ ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นลูเซียก็ยังพยายามสร้างชีวิตใหม่ให้กับตัวเอง เธอเริ่มเข้ารับการบำบัดแม้มันจะยากที่จะพูดถึงอดีต นักบำบัดของเธอเป็นผู้หญิงสูงอายุชื่อ ด็อกเตอร์มอนโร เธอเป็นคนใจเย็นไม่เคยกดดันให้ลูเซียต้องพูดอะไรที่ไม่พร้อม ในช่วงแรกๆลูเซียแทบจะไม่พูดอะไรเลยในแต่ละ session แต่วันหนึ่งทุกอย่างก็พังทลายลง เธอร้องไห้จนแทบจะหายใจไม่ออก สะอื้นให้จนทุกความเจ็บปวดความโกรธความทรยศความโดดเดี่ยวถูกปลดปล่อยออกมา ด็อกเตอร์มอนโรไม่ได้พูดอะไร เธอแค่นั่งฟังและเป็นครั้งแรก มีคนที่ไม่ตัดสินเธอ มีคนที่มองเห็นเด็กสาวที่แหลกสลายภายใต้หน้าขาวที่โหดร้าย การบำบัดกลายเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวสำหรับเธอ เธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับบาดแผลทางจิตใจ ได้รู้ว่าการตอบสนองของสมองเมื่อเผชิญกับเหตุการณ์รุนแรงเป็นอย่างไร ได้รู้เกี่ยวกับความรู้สึกผิดของผู้รอดชีวิตและการให้อภัยตัวเอง แม้ว่าเธอจะไม่แน่ใจว่าจะให้อภัยตัวเองได้จริงหรือไม่ แต่เธอก็กำลังพยายามและนั่นก็น่าจะมีความหมาย หลายปีผ่านไป ลูเซียย้ายไปอยู่ที่เมืองใหม่ เมืองที่มีคนน้อยลงคนที่รู้จักชื่อของเธอยิ่งน้อยกว่าเดิม เธอเก็บเงินได้มากพอที่จะเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ได้ มันเป็นแค่ห้องเดี่ยวมีที่นอนวางอยู่บนพื้น แต่มันเป็นของเธอ เธอหางานทำที่ศูนย์พักพิงสำหรับผู้หญิงที่ถูกทำร้าย ตอนแรกพวกเขาลังเลที่จะจ้างเธอ เรารู้เรื่องราวของคุณ ผู้จัดการพูดขึ้น ลูเซียเตรียมใจรับการปฏิเสธ แต่แล้วผู้หญิงคนนั้นกลับมองเธอด้วยสิ่งที่เธอไม่คาดคิดความเข้าใจ เรามีผู้หญิงหลายคนที่รอดชีวิตจากสิ่งที่คนทั่วไปไม่อาจจินตนาการได้ เธอกล่าวต่อ คุณก็เป็นหนึ่งในนั้น บางทีคุณอาจจะช่วยให้คนอื่นรอดพ้นจากมันได้เช่นกัน เป็นครั้งแรกในชีวิตของลูเซีย เธอรู้สึกว่าตัวเองมีจุดหมาย เธอเริ่มทำงานกับผู้หญิงที่หนีออกมาจากบ้านที่เต็มไปด้วยการทารุณ ผู้หญิงที่ผ่านนรกมาเช่นเดียวกับเธอ เธอรับฟังเรื่องราวของพวกเธอ และในความเจ็บปวดเหล่านั้น เธอมองเห็นเงาสะท้อนของตัวเอง บางวันมันยากลำบาก บางคืนเธอยังคงสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงกรีดร้อง แต่เธอไม่ใช่เด็กสาวที่หวาดกลัวและแหลกสลายอีกต่อไป เธอเป็นมากกว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับเธอมากกว่าสิ่งที่เธอเคยทำลงไป ในวันครบรอบของเหตุการณ์คืนนั้น ลูเซียนั่งอยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์ของเธอ จ้องมองไปยังกระดาษเปล่าแผ่นหนึ่ง แล้วเธอก็เริ่มเขียน แม่หนูไม่รู้ว่าทำไมถึงทำแบบนี้ แม่ไม่ได้อยู่ที่นี่ แม่จะไม่มีวันได้อ่านมัน แต่หนูมีบางอย่างที่ต้องพูด หนูคิดถึงแม่คิดถึงแม่คนที่แม่เคยเป็น หนูเกลียดแม่เกลียดแม่ที่กลายเป็นแบบนั้น หนูเกลียดสิ่งที่แม่ทำกับหนู แต่หนูกลับเกลียดตัวเองมากกว่าที่หนูทำแบบนั้นกับแม่ บางครั้งหนูก็สงสัย ถ้าแม่ไม่เสียพ่อไปทุกอย่างมันจะต่างออกไปไหม แม่จะยังเป็นแม่ที่หนูรักอยู่ไหม เราจะยังมีความสุขกันอยู่ไหม หนูจะไม่มีวันได้รู้ หนูหวังว่าไม่ว่าแม่จะอยู่ที่ไหน แม่จะพบกับความสงบสุข หนูหวังว่าแม่จะกลับมาเป็นคนที่เคยเป็นอีกครั้ง และหนูหวังว่าแม่จะรู้ว่า ถึงแม้ว่าทุกอย่างจะเป็นแบบนี้หนูก็ยังรักแม่ และหนูก็หวังว่าสักวันหนูจะให้อภัยตัวเองได้ เธอพับจดหมายใส่ซองและเก็บมันไว้ในกล่องใบเล็กๆพร้อมกับข้าวของไม่กี่ชิ้นของเธอ เธอจะไม่มีวันส่งมัน แต่การได้เขียนมันออกมาทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้ก้าวไปข้างหน้าสักก้าวหนึ่ง ลูเซียรู้ดีว่าเธอจะไม่มีวันหนีจากอดีตได้อย่างสมบูรณ์ เธอจะยังคงต้องแบกรับรอยแผลเป็นความทรงจำและฝันร้ายไปตลอดชีวิต แต่เธอยังคงอยู่ยังคงหายใจ และเป็นครั้งแรกในชีวิตเธอเป็นคนควบคุมชะตาของตัวเอง บางทีเธออาจจะไม่สามารถล้างเลือดออกจากมือของเธอได้ทั้งหมด แต่เธอสามารถเลือกได้ว่าเธอจะทำอะไรกับมันต่อไป และการเลือกนั้นไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน มันก็เพียงพอที่จะทำให้เธอก้าวต่อไป ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจเพื่อรับชมเรื่องราวอาชญากรรมที่น่าสนใจเพิ่มเติม หากมีความคิดเห็นหรือทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างได้เลย ดูแลตัวเองและพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป